คุณเคยสังเกตไหมว่าในบางครั้งคนที่ตั้งใจทำดี กลับกลายเป็นคนที่ต้องถูกต่อว่า ถูกมองในแง่ร้าย หรือแม้กระทั่งถูกเกลียดโดยไม่มีเหตุผลอะไรเลย มันเหมือนกับว่า โลกนี้บางทีก็ไม่ค่อยยุติธรรมกับคนที่มีเจตนาดีเท่าไหร่ แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ชัดมากนะ ว่าคนมีบุญแท้ย่อมถูกโลกตำหนิ ตอนแรกที่ได้ยินประโยคนี้ หลายคนคงรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมว่าทำดีแล้วจะโดนเกลียดไปทำไม มันฟังดูขัดกับสามัญสำนึกของเรามากเลยใช่ไหม แต่พอเราเริ่มเข้าใจลึกๆ จะรู้เลยว่า พระองค์กำลังพูดถึงธรรมดาของโลก ไม่ใช่ความอยุติธรรม แต่เป็นกฎแห่งกรรม และการกระทบของจิตที่แตกต่างกัน ลองนึกภาพสิ ในที่มืด ถ้ามีแสงเทียนดวงหนึ่งลุกขึ้นมา มันย่อมดึงดูดสายตาทุกคู่ให้มอง แต่ก็มีบางสายตาที่แสบตา จนอยากจะเป่าให้มันดับ ไม่ใช่เพราะแสงเทียนทำผิด แต่เพราะความสว่างของมันสะท้อนความมืดในใจของคนอื่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดมีปัญญา ย่อมเห็นภัยในโทสะ และอวิชชา นั่นหมายความว่า คนที่เริ่มมีแสงบุญในใจ ย่อมมองเห็นสิ่งที่คนอื่นยังมืดบอดอยู่ และเมื่อเรามองเห็นความจริงมากขึ้น เราก็มักจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราไม่พูดคำโกหกเพื่อให้คนพอใจ เราไม่ทำสิ่งผิดเพื่อให้ใครยอมรับ แต่สิ่งเหล่านี้เองแหละ ที่ทำให้บางคนรู้สึกว่า เราแตกต่าง ความแตกต่างนี้ บางครั้งมันกลายเป็นช่องว่างที่คนอื่นใช้ตัดสินเรา ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่ง พระอาจารย์ท่านหนึ่งพูดกับศิษย์ว่า อยากเป็นคนดีใช่ไหม เตรียมใจไว้เลย ว่าจะไม่มีใครเข้าใจคุณทั้งหมด ตอนนั้นฉันได้แต่นั่งนิ่ง ฟังแล้วขำเบาๆ แต่ก็รู้สึกจุกอยู่ข้างใน เพราะมันคือความจริงที่ตรงเกินไป ในชีวิตจริง เราอาจจะเคยรู้สึกแบบนี้บ้างใช่ไหม พยายามพูดด้วยเจตนาดี แต่กลับถูกหาว่าสอนคนอื่น พยายามเตือนด้วยความหวังดี แต่กลับโดนว่าอยากเด่น หรือบางทีเราแค่ไม่เข้าร่วมวงนินทา กลับถูกหาว่าหยิ่งทำตัวเหนือ ฉันว่ามันเหนื่อยนะ ที่จะเป็นคนดีในโลกที่เต็มไปด้วยการตีความ แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้ว่า ความดีที่แท้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องให้ใครเห็น เพราะความดีนั้นจะพิสูจน์ตัวมันเองเมื่อถึงเวลา มีอยู่ตอนหนึ่งในพระสูตร พระองค์ตรัสว่า โลกติเตียนคนที่นิ่ง คนที่พูด และคนที่ทำงาน ไม่มีใครพ้นคำติได้ แปลว่า ไม่ว่าเราจะทำดีหรือไม่ทำอะไรเลย ก็มีคนพูดอยู่ดี ดังนั้น สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ ไม่ใช่ปากของคนอื่น แต่คือใจของเราเอง ฉันเคยได้ยินหลวงพ่อรูปหนึ่งพูดไว้ว่า อย่ากลัวคนเกลียด จงกลัวแค่ตัวเองเกลียดเขา คำนี้เรียบง่ายมาก แต่ทรงพลังจริงๆ เพราะเมื่อใจเราเริ่มเกลียดกลับ เราก็แพ้ทันที แพ้โดยไม่ต้องมีใครทำอะไรด้วยซ้ำไป ในความเป็นจริง คนที่มีบุญแท้มักจะถูกเกลียดในช่วงแรกเสมอ เพราะบุญนั้นมีพลังผลักดันให้เราทำสิ่งที่ถูกต้อง และสิ่งที่ถูกต้องมักจะขัดใจคนที่ยังไม่พร้อมจะเปลี่ยน ฉันอยากให้ลองนึกภาพนะ คนหนึ่งยืนอยู่บนภูเขา เห็นภาพกว้างใหญ่ สวยงาม และสงบ แต่เขาตะโกนลงไปข้างล่าง บอกคนในหุบเขาว่า ข้างบนนี้อากาศดีมาก คนในหุบเขากลับพูดว่า พูดไปเถอะ เธอคงคิดว่าตัวเองสูงกว่าเรา ในขณะที่เขาแค่หวังดี อยากให้คนอื่นขึ้นมาด้วยเท่านั้นเอง ความดีเป็นแบบนั้นเลย มันไม่ได้ทำให้เราสูงกว่าใคร แต่มันทำให้เรามองเห็นในมุมที่ต่าง และคนที่มองไม่เห็นจะไม่เข้าใจทันทีหรอก บางครั้งต้องใช้เวลา ต้องรอให้เขาอยากปีนขึ้นมาเอง ฉันเองก็เคยผ่านช่วงที่พยายามอธิบายทุกอย่างให้คนเข้าใจ แต่สุดท้ายก็รู้ว่าไม่มีประโยชน์เลย เพราะคนที่ไม่อยากเข้าใจ ต่อให้เราพูดจนเสียงแหบ เขาก็ไม่ฟังอยู่ดี พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ผู้เห็นธรรมย่อมไม่ต้องอธิบายตน เพราะคนที่มีตาย่อมเห็นเองในที่สุด และนี่แหละคือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าชี้ว่า คนมีบุญแท้มักจะถูกเกลียด ไม่ใช่เพราะบุญนั้นสร้างความเดือดร้อน แต่เพราะบุญนั้นเปลี่ยนพลังของเรา จากคนตามใจโลก เป็นคนตามใจธรรม โลกไม่เข้าใจธรรมเสมอไปหรอกนะ เพราะโลกต้องการสิ่งที่ง่ายและถูกใจ แต่ธรรมะต้องการสิ่งที่ถูกต้อง และต้องผ่านการฝึกใจ ฉันเคยถามตัวเองนะ ว่าทำไมคนบางคนถึงทนอยู่กับความเกลียดได้ เขาไม่ตอบโต้ ไม่แก้ตัว ไม่เรียกร้องให้ใครเข้าใจ พอดูไปนานๆถึงได้รู้ว่า เพราะเขามีศรัทธาในสิ่งที่ทำ เขาไม่ต้องการคำยืนยันจากโลก เพราะใจของเขามั่นคงอยู่กับธรรม บางคนอาจจะเรียกสิ่งนี้ว่าอุเบกขา แต่ฉันคิดว่ามันคืออิสรภาพมากกว่า อิสรภาพจากการต้องให้ใครยอมรับ อิสรภาพจากความจำเป็นที่จะต้องถูกชอบ พระพุทธเจ้าทรงผ่านสิ่งนี้มาก่อน พระองค์ถูกนินทา ถูกกล่าวหา ถูกเข้าใจผิดมากมาย แม้แต่พระเทวทัตเอง ซึ่งเป็นญาติใกล้ชิด ก็ยังคิดร้าย แต่พระองค์ไม่เคยเกลียด ไม่เคยสาปแช่ง พระองค์เพียงยิ้มและเดินต่อในทางธรรมของพระองค์ เมื่อคิดถึงตรงนี้ ฉันเลยรู้ว่า บางทีการถูกเกลียด ก็อาจเป็นบทเรียนหนึ่งของการฝึกใจ มันสอนให้เรารู้ว่า เรายังมีตัวตนอยู่ไหม เรายังต้องการให้ใครมองเราดีไหม และเรายังยึดติดกับคำพูดของคนอื่นมากแค่ไหน เพราะถ้าเรามีบุญแท้จริงๆ เราจะไม่หวั่นไหว แม้จะมีเสียงก่นด่าอยู่รอบข้าง เพราะเสียงในใจเราสงบเกินกว่าที่จะถูกทำลายได้ ฉันเคยได้ยินคำของหลวงปู่มั่นว่า คนที่โลกเกลียด อาจเป็นคนที่เทวดารักที่สุด ตอนแรกฉันไม่เข้าใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฉันเริ่มเห็นแล้วว่ามันจริง เพราะเทวดามองจากบุญ แต่โลกมองจากตา ดังนั้น อย่ากลัวคำว่าถูกเกลียดเลย เพราะถ้าเรารู้ว่าความเกลียดนั้นเกิดขึ้นจากการทำสิ่งที่ถูกต้อง จงภูมิใจเถอะ ว่าเรากำลังเดินในเส้นทางของคนมีบุญแท้ เขาอาจจะยังไม่เข้าใจวันนี้ แต่วันหนึ่งเขาจะรู้เองว่า สิ่งที่เราทำไม่ใช่เพื่อให้ใครยกย่อง แต่เพื่อให้ใจเราพ้นจากการต้องแกล้งเป็นใคร บางครั้งฉันก็พูดกับตัวเองนะ ว่าคนเกลียดเราไม่ใช่ปัญหาเท่ากับเรายังเกลียดเขาอยู่ และทุกครั้งที่พูดแบบนั้น ฉันจะยิ้มได้เสมอ เพราะฉันรู้แล้วว่า การถูกเกลียดไม่ได้ทำให้เราต่ำลง แต่มันแค่ทำให้เรารู้ว่า เราสูงพอจะไม่เกลียดตอบ และนั่นคือบุญแท้ที่สุดของใจมนุษย์
ฉันอยากเล่าเรื่องหนึ่งที่ยังจำได้ขึ้นใจ เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อศรีนวล เธอเป็นคนในหมู่บ้านเล็กๆ ทางภาคเหนือ ที่ใครๆต่างก็รู้ว่าเป็นคนซื่อสัตย์ อดทน และพูดตรง แต่ด้วยความตรงนั้นเองทำให้หลายคนในหมู่บ้านไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่ ศรีนวลทำสวนลำไย เธอเป็นคนเดียวในละแวกนั้นที่ไม่ยอมฉีดยาฆ่าแมลง เพราะเธอบอกว่าอยากให้ลูกหลานได้กินของดี แต่พอถึงฤดูขายลำไย ผลผลิตของเธอไม่สวยเท่าของคนอื่น ราคาก็เลยตกลง คนในตลาดหัวเราะ บอกว่าทำดีไปก็เท่านั้น แพ้เขาหมด ฉันเคยไปเยี่ยมเธอวันหนึ่ง เธอนั่งอยู่ใต้ต้นลำไย แสงแดดตอนเย็นส่องผ่านใบไม้ เธอพูดเบาๆว่า บางทีการทำดี มันก็ต้องแลกกับการอยู่คนเดียว น้ำเสียงเธอนิ่งมาก แต่มันลึกจนฉันรู้สึกถึงความหนักในใจ เธอเล่าว่ามีคนเคยมาขอยืมเงิน บอกว่าจะใช้เดือนหน้า พอถึงเวลา สีนวลไปทวงกลับถูกด่าว่า ทำบนยังเอาใจกลับ ฉันเงียบไปพักหนึ่ง แล้วพูดว่า มันไม่ยุติธรรมเลยนะพี่ เธอยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า ธรรมะไม่เคยพูดเรื่องยุติธรรมหรอก มันพูดเรื่องความจริง ประโยคนั้นทำให้ฉันนิ่งไปเลย ใช่ บางทีเราอยากให้โลกยุติธรรม แต่โลกไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนั้น โลกถูกสร้างมาเพื่อให้เรารู้จักธรรม ผ่านไปหลายปี สีนวลยังอยู่ที่เดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือ คนในหมู่บ้านเริ่มเห็นคุณค่าของเธอ วันหนึ่งมีคนมาขอเรียนรู้วิธีปลูกลำไยแบบไม่ใช้ยา เธอสอนทุกคนด้วยใจไม่มีหวงความรู้เลย ตอนนั้นเองฉันเห็นคำว่า คนมีบุญแท้ ชัดที่สุด เพราะคนมีบุญแท้ เขาไม่ทำดีเพื่อให้ใครชม แต่ทำเพราะใจมันดีอยู่แล้ว เธอเคยพูดกับฉันว่า เราต้องเข้าใจนะว่า คนเกลียดเราไม่ได้ทำให้บุญเราหาย ฉันยังจำเสียงเธอได้ดี บุญไม่ใช่ของที่ใครมาพรากได้ บุญมันอยู่ในใจเรา แล้วเธอก็หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงของความสุขจัดจ้าน แต่มันเป็นเสียงของคนที่ผ่านความทุกข์มาจนเข้าใจ อีกเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากเล่า เป็นเรื่องของพระหนุ่มชื่อ พระมหาก้องภพ ตอนท่านยังเป็นพระใหม่ ท่านตั้งใจสอนเยาวชนในวัด แต่ก็มีพระบางรูปในวัดไม่พอใจ เพราะรู้สึกว่าท่านทำให้คนอื่นเด่นน้อยลง มีอยู่ครั้งหนึ่งถึงขั้นมีคนพูดลับหลังว่า อยากดังจนลืมตัว ฉันจำได้ว่าท่านตอบเพียงว่า เขาพูดถูกครึ่งหนึ่ง เพราะเรายังมีตัวอยู่ครึ่งหนึ่ง คำพูดเรียบง่ายแต่ลึกมาก มันคือการยอมรับความจริงโดยไม่หนี และนั่นแหละคือความกล้าของคนที่มีบุญแท้ ต่อมา พระมหาก้องภพถูกส่งไปอยู่ในพื้นที่กันดาร ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา แต่แทนที่ท่านจะบ่น ท่านกลับบอกว่า ดีเลย จะได้มีเวลาคุยกับใจตัวเองมากขึ้น คำพูดนี้ฉันฟังแล้วขนลุก เพราะมันแสดงถึงใจที่เข้มแข็ง ท่านอยู่ที่นั่นหลายปี สอนหนังสือเด็กๆ ทำให้ชาวบ้านกลับมารักษาศีล จนคนในพื้นที่รักและเคารพท่านมาก แต่พอชื่อเสียงเริ่มมากขึ้น กลับมีคนกล่าวหาว่าท่านสร้างภาพ ครั้งแรกที่ได้ยินเรื่องนี้ ฉันรู้สึกโกรธแทน แต่ท่านกลับยิ้มและพูดว่า เราควรขอบคุณเขา เพราะเขาช่วยเตือนว่าเรายังมีตัวตนให้คนเห็นอยู่ ฉันถามว่า ไม่เสียใจเลยหรอเจ้าคะ ท่านตอบว่า เสียใจสิ แต่ถ้าเรายึดใจไว้กับธรรมะ เราจะรู้ว่าเสียใจได้ แต่ไม่จำเป็นต้องทุกข์ ฉันเงียบไปนานมาก เพราะมันทำให้เห็นว่าคนมีบุญจริงๆ ไม่ได้อยู่เหนือความรู้สึก เขาก็เจ็บ ก็เหนื่อย แต่ต่างตรงที่เขาไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นลากเขาลงไป เรื่องของพระมหาก้องภพทำให้ฉันคิดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์เคยตรัสว่า บุญใหญ่ที่สุดคือการไม่ผูกเวร คนทั่วไปเข้าใจว่าบุญคือการให้ทาน การสร้างวัด การสวดมนต์ แต่นั่นเป็นเพียงเปลือกนอก บุญที่แท้คือการรักษาใจให้ไม่มัวหมอง แม้ถูกทำร้าย ลองนึกภาพสิ เวลาเราถูกใส่ร้ายเรามักอยากอธิบายอยากปกป้องชื่อเสียง แต่คนมีบุญแท้ เขาเลือกนิ่ง เพราะเขารู้ว่าความจริงไม่ต้องรีบพูด มันจะพูดเองในวันหนึ่ง เหมือนน้ำใสที่ต่อให้ถูกคนขุ่น ยังไงมันก็กลับมาใสได้ ถ้าเราไม่ไปคนมันเพิ่ม ฉันว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ได้ไกลตัวเลย ในชีวิตประจำวันของเราเองก็เต็มไปด้วยบทเรียนแบบนี้ทั้งนั้น บางครั้งเราแค่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ แต่กลับโดนหาว่าขัดขา หรือบางทีเราเลือกเงียบในวงสนทนา เพราะไม่อยากนินทาใคร ก็กลายเป็นคนโลกส่วนตัวสูงในสายตาคนอื่น แต่ถ้าเรายังรู้ว่าทำสิ่งที่ถูกต้อง และใจเรายังสงบได้แม้ในความเข้าใจผิด นั่นแหละ คือบุญแท้ที่กำลังงอกงาม ในพระพุทธศาสนา บุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้ผลในชาติหน้า บุญคือสภาวะของใจตอนนี้ ที่เป็นกุศลและบริสุทธิ์ เมื่อเรามีเจตนาดี พูดดี ทำดี ใจเราย่อมเบา และเมื่อใจเบา เราก็ไม่แบกสิ่งที่คนอื่นโยนมา นี่คือความต่างระหว่าง คนดีทั่วไป กับคนมีบุญแท้ คนดีทั่วไปอาจดีเพื่อให้ใครเห็น แต่คนมีบุญแท้ ดีโดยไม่ต้องให้ใครรับรู้ พระพุทธเจ้าทรงผ่านสิ่งเหล่านี้ด้วยพระองค์เอง พระองค์ถูกกล่าวหาว่ามีภรรยา ทั้งที่พระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์ ถูกใส่ร้าย ถูกขับไล่ แต่พระองค์ยังแผ่เมตตากลับไป ไม่ใช่เพราะไม่รู้สึกเจ็บปวด แต่เพราะพระองค์รู้ว่าความโกรธไม่มีวันชนะความโกรธได้ ฉันชอบประโยคหนึ่งจากพระสูตร พระองค์ตรัสว่า โลกนี้มีสองสิ่งเท่านั้นที่ดับไม่ได้ คือไฟและคำพูด ไฟอาจดับด้วยน้ำ แต่คำพูดต้องดับด้วยใจสงบ เมื่อเราเจอคนเกลียด คนใส่ร้าย หรือคนพูดร้าย ให้เราไม่ต้องพยายามพูดแข่ง เพราะคำอธิบายจะกลายเป็นเชื้อไฟ แต่ให้เราเงียบด้วยใจที่เข้าใจ ฉันเคยลองทำแบบนี้ครั้งหนึ่งตอนโดนเข้าใจผิดในที่ทำงาน ตอนแรกใจมันร้อนมากนะ อยากพูด อยากอธิบาย แต่สุดท้ายฉันเลือกเงียบ และกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ผ่านไปหลายเดือน ทุกอย่างก็คลี่คลายเอง คนที่เคยเข้าใจผิดก็เข้ามาขอโทษ และตอนนั้นเอง ฉันถึงได้รู้ว่า ธรรมะทำงานช้ากว่าโลก แต่มั่นคงกว่าเสมอ ฉันเลยอยากฝากไว้ว่า คนมีบุญแท้ไม่ได้หมายความว่าไม่เคยถูกรังเกียจ แต่คือคนที่ไม่ใช้ความเกลียดนั้นเป็นเหตุในการสร้างกรรมใหม่ เขาเลือกให้อภัย เลือกนิ่ง และเลือกเดินต่อ และถ้าคุณกำลังอยู่ในจุดที่ถูกเกลียดเพราะพูดความจริง ถูกเมินเพราะไม่ยอมทำผิดเหมือนคนอื่น หรือถูกใส่ร้ายเพราะความดีของคุณทำให้คนอื่นรู้สึกอาย อย่าเพิ่งหมดหวังนะ เพราะสิ่งที่คุณเจอกำลังพิสูจน์ว่า คุณกำลังเดินอยู่บนทางแห่งบุญ ทุกความเข้าใจผิดคือบทฝึกใจ ทุกคำเกลียดคือบททดสอบของศีล และทุกความเงียบคือโอกาสในการแสดงปัญญา อย่าลืมนะว่าคนมีบุญแท้ไม่จำเป็นต้องมีคนรัก แต่ต้องมีใจที่รักความดีอย่างไม่เปลี่ยน เพราะสุดท้ายคนจะเห็นหรือไม่เห็นไม่สำคัญ แต่ใจเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ฉันอยากให้คนลองหลับตาแล้วถามใจตัวเองดูว่า ฉันอยากเป็นคนที่มีคนรักมาก หรือเป็นคนที่ใจสงบจริงๆ เพราะสองอย่างนี้มันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน และถ้าวันนี้คุณกำลังโดนเกลียดเพราะคุณซื่อสัตย์ ถูกเมินเพราะไม่ยอมทำผิดเหมือนคนอื่น หรือถูกด่าเพราะคุณพูดความจริง ขอให้คุณยิ้ม แล้วพูดในใจว่า ดีแล้ว นี่คือรางวัลของบุญ เพราะพระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้แล้วว่า คนมีบุญแท้มักจะเริ่มต้นจากการถูกเกลียด แต่จะจบลงด้วยการได้รับความสงบที่ไม่มีใครพรากไปได้ สุดท้ายนี้ฉันอยากฝากไว้กับใจคุณว่า อย่ากลัวการถูกเกลียดจากคนอื่น จงกลัวแค่การเกลียดตัวเองเพราะทำในสิ่งที่ผิด ถ้าคุณยังทำสิ่งที่ถูก แม้จะไม่มีใครเข้าใจ คุณก็ยังมีพระธรรมอยู่ในใจ และถ้าใจคุณสงบได้ท่ามกลางความเกลียด คุณก็อยู่ใกล้พระพุทธเจ้ามากกว่าที่คิด ขอให้เสียงนี้อยู่กับคุณในค่ำคืนนี้ ในทุกครั้งที่รู้สึกว่า โลกไม่เข้าใจ ให้คุณนึกถึงคำนี้ไว้ ความดีไม่ต้องอธิบาย เพราะเวลาจะพูดแทนเราเอง แล้ววันหนึ่ง คุณจะยิ้มได้ด้วยใจที่เบา เพราะคุณจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า คนมีบุญแท้ ไม่ได้ชนะด้วยการมีคนรักมากขึ้น แต่ชนะด้วยการมีใจที่ไม่เกลียดใครเลย